อย่างที่ผมเนี่ยเคยบอกทุกๆคนไปนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันไม่สามารถใช้พลังในหน้าเซิร์ฟเวอร์ได้นะฮะแต่ว่ามันจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถใช้พลังได้คือเจ้าจีนอสนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคอยดูนะครับตัวละครเลยเนี่ยมันยืนอยู่หน้าผมเนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะทำให้พวกมันเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูนะฮะด้วยพลังที่ผมมีเนี่ยจงมอดไหม้ไปซะ นี่ครับก็ฝ่ายศัตรูเนี่ยก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบอกเลยฮะว่าตัวละครของผมเนี่ยมันเจ๋งจริงๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสช่อง YouTube นะครับสามารถไปติดตามช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยซื้อขายกันแบบไม่โกงไม่เกรียนนะครับให้ราคาแบบดีมากๆเลยนะพูดคุยแป๊บเดียวจบเลยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำแสนเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองนะซึ่งผมเนี่ยก็ห่างหายจากการลงคลิปเนี่ยไปนานพอสมควรเลยนะยังจำกันได้ไหม <laughs> โอเคครับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาพี่เนี่ยมาดูโหมดใหม่นะครับซึ่งเป็นรูปโปรไฟล์ราชาเทลึกร่าง2เองนะฮะซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมลองไปเล่นแล้วผมชอบมากเลยครับซึ่งเราเนี่ยเจอกับตัวละครแบบหลากหลายมากนี่ฮะซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันนะฮะซึ่งถือว่ามันมากแล้วก็ ไม่รู้ว่ารวมกี่เซิร์ฟเหมือนกันนะแต่ว่าตัวละครเนี่ยโหดกันมากๆเลยโอเคครับเรามาลองดูกันทีละอย่างเลยนะครับซึ่งมันมีอยู่4อันซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าผมก็ยังไปไม่ถึงนะครับเพราะผมเนี่ยเล่นได้อยู่อันเดียวก็คืออันนี้ มันน่าจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองมาดูอันดับ1ก่อนนะครับอันดับ1เนี่ยเป็นรูปโปรไฟล์ของ Atomic นะครับเลเวล115นะฮะซึ่งอันดับแต่ละอันดับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะโอเคครับเราลองดูอันดับ1ก่อนที่4ก่อนแล้วกันอันที่4เนี่ยครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ Atomic เนี่ยก็พลังอยู่ที่43ล้านนะครับตัวละครดังนี้เลยเพื่อนๆนะโหดมากนะฮะทัสเซอร์เมอร์กี้ครับเกรวินโซนิกวัคซีนแมนปู่บอมแล้วก็ซิวินขับเคลื่อนนะครับโอ้โหตัวละครร่าง2นี่เยอะมากเลยครับ โหดมากนะฮะส่วนอันดับ2นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นอันดับ1ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย ตัวละครเป็น combo ฟอสชิลด้วยนะครับอันดับ3ล่ะ ก็เป็น combo ฟอสชิลเหมือนกันฮะไปครับดวลที่อันที่3ครับอันที่3เนี่ยพลัง32ล้านเลยนะฮะตัวละครตามนี้เลยนะครับก็ข้ามเลยแล้วกันมาครับดูอันดับ2หน่อยแล้วกันอันดับ2พลัง20ล้านนะครับ ไปฮะต่อไปครับเอ้ยคุณกัมแมนอีกแล้วฮะกัมแมนมาอีกแล้วก็พลังเยอะมากๆแน่นอนครับนี่ครับคุณกัมแมนพลัง64ล้านนั่นเองนะครับมีจีนอสที่โหดโคตรนะครับซึ่งจีนอสตัวนี้เนี่ย ulti แรงมากๆนะครับแรงเวอร์เลยนะเนื่องจากพลังของเจ้าจีนอสตัวนี้เนี่ยน่าจะสูงที่สุดที่ผมเนี่ยเคยเห็นมาแล้วด้วยนะฮะ ต่อมาครับในของอันหนึ่งแล้วกันอันหนึ่งก็พลังเท่าไหร่ พลัง28ล้านนะครับตัวละคร Hellfire Flame มันเท่มาก โอเคครับก็คลิปในวันนี้นะฮะเราก็จะพาพี่เนี่ยมาต่อสู้ดูนะครับว่าการต่อสู้ในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะโอเคเรามาลองดูกันนะครับว่าเราได้ไอเทมมาแล้วเนี่ยเรามาแลกอะไรได้บ้างก็นี้นะครับจะเป็นการมาแลกพวกอุปกรณ์อัพคอนะครับอัพของต่างๆเลยก็ถือว่าดีมากนะครับซึ่งผมเนี่ยชอบไอ้อันนี้มากเลยอันเนี้ยผมชอบมากคือมาเปิดสุ่มได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็จะมีการสุ่มหาอุปกรณ์อัพคอนะฮะส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้แต้มไฟเนี่ยมาแลกพวกอุปกรณ์เฉพาะตายเฉพาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากฮะ แล้วก็ หมดแล้วดิ เนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมแหละ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆนะโอเคครับเราไปต่อสู้กันดีกว่าครับไปสุ่มหาครับซึ่งมันจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ขึ้นมาให้เราเนี่ยเลือกต่อสู้ได้เลยนะครับโอเคครับพลังก็ถือว่าไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยพลัง17ล้านแต่ว่าได้แต้มเยอะมากเลย เอ้ยคนพลัง23ล้านผมได้44แต้ม โอ้โหแต่ว่าตัวละครใช่ย่อยเลยครับแต่ว่าไม่ใช่คอปูบอมไง เฮ้ยเราน่าจะไหวนะเขาไม่มีคออะ ทำไมปู่บอมผมมันเป็นตัวเนี้ย เฮ้ยผมรีทิ้งเหรอวะแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ ผมไม่แน่ใจทำไมตัวปู่บอมผมเป็นยังไงนะ อ่ะก็เปล่านี่ อ๋ออาจจะเป็นการตัดคอออกไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เราต้องไปลองดูกันอีกทีนี้ครับว่าทำไม <laughs> ตัวละครเรามันดึงลงมางั้นนะ ลงมาแค่ตัวละครของคอหลักของเราตัวเดียวนะครับตัวอื่นไม่ลงมาเลยนะโอเคไม่เป็นไรเราลองเข้าไปดูนะครับ อ้าวปู่บอมก็เหมือนเดิมดีกว่าโอเคไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมนะมาครับฝั่งผมได้เปิดก่อนเลยนะฮะโดยเจ้าหน้ากากหวานนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสู้จบแล้วเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูไปก่อนแล้วกันตัวหนึ่งทั้งสองอันติเข้ามาครับบับเข้ามา ผมอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอ๋อฝั่งนี้เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินนี่ครับฝั่งผมอะไปครับหน้ากากหวานฝั่งผมได้ฮิวก่อนเลยครับ ฮิวไปฮะแล้วก็จะสุ่มตีครับขอ3ตัวได้ไหม2ตัวก็ดีฮะคาโร่และคอกามาติกโลหะสีทองไปครับอันติของกาโร่ฝั่งเขาเร็วมากมาเลยครับเจ้ากาโร่ฮะบับเข้ามาที่2.9 ล้านนะครับถือว่าแรงนะว่าตัวละครของผมเนี่ยมันถึกมากเลยนะแต่ว่ามันแรงมาก โอ้โหจิ้มทัตสึมากิของผมร่วงเลยฮะยุงตีตามตัวนึงครับ ก็แปลกนะครับตีทะลุทัตสึมากิของผมได้ไปครับวัคซีนแมนร่าง2ผมได้อันติครับบึ๊บเข้าไปฮะพอชิวระเบิดทำงานก่อน บึ๊บ ตายไปเยอะครับยุงตายตัวเดียวดีกว่าแต่ว่าเจ้ากาโร่เนี่ยมันติดเป็นยอดท้อด้วยนะเมื่อกี้ ไปครับโซนิคองผมเข้าไปสับเจ้ากาโร่ครับล่วงไปแล้วนะครับเพราะยอดท้อเนี่ยทำงานไปแล้วนะครับโกยสื่อเหยียบหน้ามาหนึ่งทีครับของผมเนี่ยได้ฮิวอีกครั้งหนึ่ง ปิ้วเข้ามาฮะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าไม่มีคอปู่บอมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เลือดมันน้อยลงเหรอไม่ได้ อะไรนะครับมัน ผมไม่แน่ใจว่า buff ต่างๆของมันเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันแสดงถึงอะไรนะครับแต่ว่าต้องไปลองดูกันอีกที ปึ๊บ เนี่ยที่มันเป็น98ผมไม่แน่ใจว่ะ บึ๊บขึ้นมาฮะ แล้วมัน ulti ไม่ขึ้น damage ด้วยให้เราดูด้วยนะ โอเคครับเราลองดูไปเรื่อยนะต้องไปรอดูอีกเกมหนึ่งว่าผมน่าจะแยกออกนะครับว่ามันจะหมายถึงว่าอะไรไม่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูป97 98อะไรแบบเนี้ย สุนัขฟ้าบ้าน ulti เข้ามาฮะ มันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าทำไมฝั่งเขาเนี่ย ulti เบามาก ไปครับวัคซีนแมนของผมเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้น damage ให้เราดูไหมบึ๊บเข้าไปนะครับโอเค3.9 ล้านก็ถือว่าเป็น damage ที่ปกติฮะ ก็ถือว่าเป็น damage ปกตินะ โจมตีเข้าไปครับ ปวมตีเข้าไปตัดฮิวฮะฝั่งผมเป็นฝ่ายชนะไปครับแล้วก็จะได้ แต้มอันดับขึ้นมาด้วยนะครับ เท่านี้นี่ซึ่งแปลกมากนะครับทัตสึมากิของผมเนี่ยโดนทีเดียวตาย ไปเราลองไปดูอีกทีนะครับซึ่งจะเป็นการ buff สถานะต่างๆขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยจะบวกของต่างๆขึ้นมา ปึ๊บโอเคขอเจอทีมนี้แล้วกันนะครับทีมนี้เนี่ยน่าจะชนะผมนะเพราะมีเจ้าเกรวินนะครับผมเนี่ยกลัวมากเลย มาครับมาเจอกับคอปูบอมหน่อยแล้วกัน เพื่อนๆดูนะครับมันจะ buff ขึ้นมาเป็นตัวเลขเพื่อนๆมาครับโซนิกร่าง2ฮะฟังเขาเร็วจังวะ อันติดแต่ทัตสึมากิครับก็โอเคยังทนได้อยู่ครับยุงตีตามเข้ามาครับเกือบร่วงเหมือนกันเกรวินเข้ามาตีครับติดรางสีทองไปฮะฝั่งผมเนี่ยได้ฮิวครับหน้ากากหวานฮิวไปแล้วฮะฮิวไปแล้วก็สุ่มตี3ตัวได้ไหมโดนตัวเดียวครับไม่เป็นไรฮะทัตสึมากิก็โดนย้ำอย่างเดียวเลยดีครับ มันมีขึ้น buff โล่นะครับ buff โล่เนี่ยเป็น buff ของผมอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากเป็น buff ของ passive ที่ผมนำมานะครับส่วนไอ้ที่เป็น99เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันขึ้นคืออะไรนะครับผมเนี่ยก็ไม่เคยขึ้นมาเหมือนกันนะฮะยุงมันติดเข้ามาครับโอเค มาดูตัวเกมก่อนแล้วกันนะฮะก็เราแยกไม่ออกก็โจมตีต่อสู้ไปแล้วกันนะฮะไปครับวัคซีนแมนร่าง2ตีเข้าไปฮะติด force shield ครับ แต่ติดไม่เยอะครับติดแค่4ตัวโอเคครับระเบิดไปก่อนหนึ่งที่โซนิกร่าง2ผมก็ไม่ได้ตีด้วยนะครับ โดนจิ้มมาครับ มาเลยครับตีของเจ้าเกรวินครับเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยกลัวมากเลยครับซึ่งมันปิดกั้นแล้วก็ ไม่ได้ปิดกั้นดิมันทำให้เราตัวละครของเรามันมึนและไม่สามารถโจมตีได้อะแล้วเราเนี่ยยังโดน damage ด้วยอะมันเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะแต่ว่าเรายังดีนะฮะมีคอปูบอมเนี่ยมาช่วยกัน damage ในช่วง2 turn แรกนะครับถือว่าดีอยู่ หมายครับโซนิกร่าง2ของเขาฮะได้ ulti ครั้งหนึ่ง โอ้โหไม่ไหวแน่วัคซีนแมน ปึ้งเข้าไปครับมันตีเข้าด้วยนะแต่มันไม่ขึ้น damage ให้ผมดูไง โอเคยุงตีตามครับเจ้าเกรวินมาเตะฮะขึ้น damage มาแล้วครับ 260,000 นะฮะ ไปครับจักรพรรดิเด็กครับลัวแขนละมานเข้าไปตอนนี้เนี่ยผมติดบทขยี้หมดเลยนะโอ้โหบทขยี้หมด4ตัวเลยครับ ยุงตีตามเข้ามาอีกทีนึง เกรวินเข้ามาเตะทีนึงอย่าให้สวิงกับเพื่อนผมได้ปาดนะ ยุง ulti ฮะ ใส่วัคซีนแมนครับที่4.9 ล้านนะฮะ โอ้โหยังไหวอยู่ครับวัคซีนแมน โอเคครับติดไม่ย่อท้อมา1ครั้งครับเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดนะฮะยุงตีตามใส่เจ้าโซนิกไปครับเกือบตายเหมือนกันมาแล้วเตะของเจ้าเกรวินแนวแล้วฝั่งผมเนี่ยมันเหลือแนวนี้พอดีครับก็โดนมึนไปครับมึนไป3ตัวนะครับโอ้โห โหดมากนะฮะโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ buff 97 98อะไรเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะ ยังขึ้นเป็นบางตัวอยู่นะครับบางตัวนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วไปครับเริ่มต้นใน turn ที่3ครับผมเนี่ยก็จะไม่โดน ulti ของเจ้าเกรวินแล้วนะ buff เข้ามาเนี่ยฮะ โอ้โห10 ล้านท่านผู้ชม แรงมาก จักรพรรดิครับล้วแขนเข้ามา ยังไหวอยู่ฮะ ยุงตีตาม ปู่บอมจะล่วงแล้วเจ้าเกรวินก็มาเตะปกติไปผมอยากเห็นอัศวินกับเพื่อนผมเนี่ยได้ปาสักครั้งหนึ่งเนี่ยไม่รู้จะล่วงหรือเปล่ายุง ulti ใส่อัศวินกับเพื่อนครับโอ้โหฝั่งผมไม่ได้โจมตีเลยนี่ครับเพื่อนๆมันเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะที่ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยไม่ได้โจมตีนะก็คือเจ้าเกรวินนั่นเองงั้นถ้าฝั่งผมเนี่ยได้โจมตีสักหน่อยเนี่ยเจ้าเกรวินเนี่ยมันก็เละเหมือนกันนะ บับเข้ามาครับโอเคครับก็เป็นฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายแพ้ไปนะโอเคครับก็ในโหมดนี้เนี่ยก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าผมเนี่ยผ่านด่านหรือว่าผ่านแรงค์นี้ไปเนี่ยผมก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะก็โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม